สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 30 สิงหาคม 68 ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตามนัดครับพี่น้องเนาะหลังจากที่อาจารย์สายบุญเพิ่นได้ เกริ่นไว้ครับผมก็คือ เลขวิ่งบนล่างของปู่วัดป่าหรือว่า ปู่จันเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าหันเพิ่นให้วิ่งบนล่าง6ครับพี่น้องเนาะ ครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง6ครับผม วันนี้เพิ่นจะเป็นตัวใดครับพี่น้องครับเลขปู่จะเป็นเลข มีเส้นหรือว่าเลขนิมิตครับพี่น้องเนาะแล้วก็เลขที่ว่าเพิ่นทำพิธีนำครับผมเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนำกันกับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องว่าหันปู่ก็ ให้วิ่งบนล่าง6ครับแล้วก็ ให้62ครับพี่น้องเนาะเฉียดไปอีหลีครับผมครับ เฉียดไปแต้มเดียวครับ สำหรับเลขของปู่วัดป่าปู่จันทร์ครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ ขอบพระคุณ อาจารย์สายบุญเด้อครับผมครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กับอาจารย์สายบุญกันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ เอาตามนัดครับผมอาจารย์ เลขปู ครับ เป็นยังไงครับผม
ครับผม
ไปหาปู มือว่านหรือมือนี้ครับผม
ไปมา เสาร์วันเสาร์นี่ครับตั้ง
อ๋อครับ
ฝนตกกับพ้องกัน
ฝนก็ตกนะครับผม <laughs> ครับ
ครับผม
อุดรหนองคายตก
จังใดได้เนาะใจมัก
ครับ
ครับครับใจมักไอ FC อะไรกับไปแล้วครับฝนตกอะไร
ครับขอบพระคุณเด้ออาจารย์ครับผม
ครับฝนตกก็อาเชียได้ส่งในลามน้ำปูอีกเนาะ
แม่นครับ
ครับครับครับ
เพราะว่านัดกันไว้ก็คือ เลขวิ่งตัวเดียวหรือว่าที่จักตัวก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปฟังน้ำกัน
เอาเลขวิ่งก่อนแต่ว่า ปูเพิ่นก็ให้มาอยู่เด้
ครับ
ให้เลข3ตัวมาอยู่ครับ
สามตัวครับผม
ครับผมเอาเลขวิ่งก่อนแล้วครับเนาะ
ครับผม
เลขวิ่ง ปูว่าให้ตัวนี้คือ เลขวิ่งพระเอกคือให้วิ่งหาเด้อครับผม
ครับวิ่งห้า
ครับผมครับตัวร่องเพิ่นให้วิ่ง4ครับผม
ตัวร่องสี่ครับ
อ๋อ
พระเอกคือหา
เพิ่นว่า ครับเพิ่นว่าพระเอกคือหานี่ล่ะครับผม
ครับ
จับเลข3ตัวเพิ่นให้คือ205ครับ
205ครับ
147
147
ครับผม ตัดเอาตัวพระเอกคือ05 25กับ02ครับ
05 25 02ครับผม
อีกตัวนึงคือตัด47ตัวเดียวเลยครับผม
ครับแล้วก็47ตัวเดียว
ครับผม
เป็นเลขที่ว่าเพิ่นทำพิธีนำบ่ครับผม
ครับเลขปูนี่ บ่แม่นเลขคำนวณนะครับเลขวิ่งนี่
ครับ
เลข ว่าง่ายซะคือของดีปู่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะครับผม
ครับผมครับ
ผู้รักษาปู่อยู่หั่นล่ะมาเพิ่นมาบอก ครับเพิ่น ทำพิธีแล้วเฮาก็ บ่ขอบอกแล้วกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ปู่ถือว่าบ่แม่นเลข บ่แม่นว่าเลขคำนวณนะ
ว่าไม่เลขคำนวณ ครับ
ครับแม่นครับ
เพิ่นให้5ครับผมว่าหันเพิ่นให้6เด้อครับพี่น้องครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
นี่แหละครับ สำหรับตัวเน้นก็คือ205ป่ะครับผม
แม่นครับตัวนี้ นี่แหละพระเอกเพิ่นว่าสิไหม
ครับพระเอก
ตัวนี้ก็ พระเอกคือ205ก็เน้นก็คิดว่า05ครับตัวนี้แหละครับตัดลองเบิ่ง
ครับ
ครับ
05 25 02ครับ
ครับ
บนล่าง
ตัวนี้ก็ครับตัวนี้ก็147นั่นแหละส่วนให้มาก
ครับผม
คัน4มานะ คิดว่าคันแม่น4มาก็จะเป็นลักษณะนี้นะมันให้มา
ครับ
ครับแต่ตัว คิดว่าตัว เพิ่นก็ว่าพระเอกก็คือตัวหานั่นแหละ
ครับ
ครับ
5เป็นพระเอกได้ครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น05 25ครับผม มีตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
02ครับ
ครับ บอกกับปู่อยู่ ให้เขาให้ นี่เด้อปู่ว่าสิไป เฮ็ดศาลาน้อยให้ปู่อยู่เพิ่นบ่มีว่าสิเทพื้นศาลาน้อยให้เพิ่นอยู่
ครับผม
ครับ ศาลาที่ผมส่งวิดีโอให้เบิ่งนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นฉันเข้าอยู่กุฏิแหมผมไปมื้อนั้นก็ ทั้งหมดทั้งหยังขึ้นกุฏิเพิ่นแหมก็เลย ผมรู้สึกว่า
โอ้มีอยู่หลังเดียวเฮ็ดทุกอย่างอยู่ในหันบ่ครับ ครับ
แม่นครับคือเฮาไปจังหันนี่เฮาไปวัดนี่เฮาก็ไปอยู่กุฏิหลวงตาเลยเพราะว่าเพิ่นบ่มีหม้องอยู่
อืม ครับ
ครับ ก็เขาขอกำน้ำก็สังเกตเบิ่งก็มีมดมีหยังไตอยู่ก็เลยเห็นศาลาน้อยล่ะก็เลย
ครับ
ตั้งใจอยาก
เอาครับพี่น้องเนาะ
เทพื้นให้ปู่อยู่ครับผมเอาอาเทียเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
ครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภด้วยครับผมครับเอาหา
ครับขอให้ได้เฮ็ดแล้วกันว่านี่
ครับ
ครับ
ขอให้มี5ครับผมงวดนี้ครับ
ครับ
นี่แหละครับเอามา ฝากพี่น้องที่อาจารย์เพิ่นกับ ฝนตกก็ต้องไปได้อครับผมเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้พี่น้องที่ ได้โชคได้ลาภแล้วก็ ที่เว้าไว้พร้อมครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าว่างหันเพิ่นก็ให้6ตัวเดียวครับผมบนล่างครับ
ครับ
งวดนี้ก็เป็น5แต่ว่ารอง4ครับ
ครับ แห้งๆได้เมื่อเช้านี่ก็ได้เทิงเมื่อคืนนี่ก็ว่าสิเช้าให้บ่เนาะ
เมียนอยู่เนาะอาจารย์ตกหนักอีหลี
พอดีมัน ครับ ตกหนักมีช่วง2 โมงพอดีส่งจากผ่อนๆแหน่จักหน่อยก็เลยเอา
ครับ
พอดีก็เลยไปเลยกันดอกครับผมเอา เทียบเป็นโชคเป็นลาภเนาะ FC เนาะ
ครับผม เอา
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมสำหรับแนวทาง ของปู่
ครับ
จันป่าช้าครับผม ครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เป็นเลขของปู่ครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ครับพี่น้องที่ ถ้าว่ามักที่เพิ่นประกบให้ครับพี่น้องเนาะก็ลอง หาประกบเอากับ5นี่แหละครับผมครับ สำหรับที่ปู่ให้มาครับผมวิ่งบนล่าง5รอง4เด้อครับผมครับ ครับกันไว้ตัวหนึ่งคือ4ครับพี่น้องเนาะพระเอกก็คือ5ครับ3ตัวครับผม205เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะอันนี้คือพระเอก ส่วนล่องๆก็จะเป็น147ครับผมมี2คู่นะครับผมครับมี2คู่ ครับ ตัดเลนก็จะมี05 25แล้วก็02แล้วก็47ครับผม4คู่ครับแต่ว่าตัวพระเอกคือ ให้เน้นติดหาไว้ครับพี่น้องครับเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขของปู่ไม่ใช่เลขคำนวณครับพี่น้องเนาะครับ ก็ ตั้งแต่อาจารย์เพิ่นเว้าถึงมาก็คือตั้งแต่เพิ่นให้หามาครั้งแรกครับพี่น้องเนาะครับ บ่ได้ลงคลิปครับผมเพิ่นให้หามา แล้วเพิ่นให้52กับ50ครับผมงวดนั้นเขาทั้งบนทั้งล่างครับ พอมาลงคลิปครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้6บนล่างครับผม ก็มา6บนล่างคือ65กับ63ครับเพิ่นประกบให้มี62ครับผมแต้มเดียว ล่าสุดครับผมงวดนี้ครับงวดว่าหันได้ลงคลิปได้ครับพี่น้องครับ6ตัวเดียว งวดนี้5ตัวเดียวแต่ว่าล่องไว้จักหน่อยคือ4ครับผมครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับพิจารณาเบิ้งครับผมเอามา สู่พี่น้อง FC ครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่1กันยายน68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ